พี่น้องมาเด้อจับหอย มาเด้อ จากจับหอยไต้หวัน <laughs> ลูบเอาหน่อยๆก็พอแล้ว หอยไต้หวันทั้งหอยน้อยหอยใหญ่ อยากจับก็จับ อยากจูบก็จูบ อยากเลี้ยงก็เลี้ยงเด้อ ผู้ใดมักหอยก็มาเด้อค่ะ พี่น้อง มันโพดมันโพก็จะมาตกถึงมัน มาหาคอนเทนต์นะพี่น้อง มาหาคอนเทนต์พุ้นน่ะ พุ้นน่ะหอย <laughs> โอ้ย มันก็สิลูบหอยบัดนี้ มาเด้อ ผู้ใดสิลูบหอย <laughs> มาเด้อ มาลูบหอย มาจับหอย
มาเด้อพี่น้อง มาลูบหอย มาเด้อ
มาลูบหอย มาจับหอย หมามันยังมาถามว่าอยู่สุเฮ็ดอีหยัง ว่าซั่น หมาก็ได้ มาเด้อพี่น้อง จะผู้ใดมักลูบหอย มาจับหอย เห็นบ่ล่ะพี่น้อง มันก็ถ่ายยากเด้อ มาลูบหอย มาจับหอย มันหลายเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้โห ก็ยังว่าข่อยว่าลูบไปมันเดียวก็ทราบลาบอยู่ว่านี่ มาเด้อ ผู้ใดสิมาจับหอย มาเลี้ยงหอย สิมักหอยน้อยหรือหอยใหญ่ มาเด้อ <laughs> หอยน้อยหรือหอยใหญ่ มาเด้อ โอ้ย หอยนาก็มี หอยจูบก็มี เลือกเอา เอาไปปล่อยไว้ถ้าเบิ่ง เออ ไปปล่อยไว้ถ้าเบิ่งแล้วพี่น้อง หอยจูบ หอยนา หอยไต้หวันเด้อ บ่แม่นหอยไทยเด้อพี่น้องเด้อ หอยไต้หวันเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่หอยใหญ่ หอยไต้หวันบ่หอยใหญ่คือหอยไทยเด้อพี่น้อง <laughs> ได้แล้วคอนเทนต์บัดนี้ <laughs> ผู้ใดมักจูบ มักหอย มักจับก็มาเด้อ มักงมก็มาเด้อ <laughs> เห็นบ่ ลูกน้อยๆ แล้วก็มีแม่ยาย ลูกตัวน้อยๆ มันก็ออกก็เต็มอยู่ เอาปัดแล้วลง <laughs> โอ้ย น่ะ สับลาบ <laughs> ไล่สิ เออ ไล่มาเรื่อยๆ สินะ ไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆ คือจั่งเขาสอนอันนั้นน่ะนะ หลายบ่ เอามือลูบเอานะ ข้อยว่า เอามือลูบเอามันดู ได้หลายเติบมันว่า เอา เจ้าก็จะเอาทั้งลูกทั้งแม่น เจ้าก็เรียกเอาตัวน้อยใหญ่มันได้ไหมล่ะ
เอามาปล่อยเนาะ
เอาปล่อย ปล่อย นี่แม่ยายหม่องนี่เป็นซุบอยู่ นี่ นี่ยายหม่องนี่เป็นก้อนเลย นี่ นี่หม่องข่อยซี้นี่ เออ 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 เนี่ยหม่องมันแตกนี่ เห็นบ่ เห็นว่าเป็นก้อนอยู่ นี่ข้างหน้าเจ้านี่ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ย โอ้ย มาอีกจักหน่อย มาอีกจักหน่อย มาทางซ้าย เออ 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 ดึงขึ้นบัดนี้ เต็มอยู่บัดนี้ อ้ายเด้อ มาเอาไปปล่อยเด้อพี่น้อง เออ มาอีกจักหน่อย รุ่นกันจักหน่อย ขึ้นมาอีกจักหน่อย เออ ลูบขึ้น ลูบขึ้น ดึงขึ้น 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 เออ ดึงขึ้น หลายหลาย โอ้ย เขาเอามือดีกว่า เจ้าบ่ได้เลยหั่น เห็นบ่ เจ้าเอามือดีกว่า หลายบ่ ปลูกหอยมันก็ได้สิ หอยจูบจะไปปลูกพี่น้อง โอ้ จะไปปลูก <laughs> จะไปปล่อย โอ้ย อันนี้มันน้อยใหญ่ปานใด ยายไปเอามาอื่น เอามาอื่น เอ้ย เขาข้างนี่บ่ล่ะ ยังว่าคนก็ตก โทรศัพท์ก็ตก มันรู้พี่น้อง น้อง มาจับหอยเด้อ เฮ้ย เฮ้ย
บ่พอหรอบ่
มันหลายอยู่แล้ว มันจะหลายปานใดนี่ เอ้า เจ้าหอยนาหอยหยังก็มีคือกันนั่นแหละ จะว่าบ่เอามันก็มีคือเก่าล่ะ เออ ป๊าดเถอะพี่น้อง มางามเด้อ งามงาม เอามันคือฟังตาบ่ได้